ย้อนกลับไปในยุค 1960 ยุคที่โลกกำลังบ้าคลั่งความเร็วครับ อเมริกากำลังจะไปดวงจันทร์ ฝรั่งเศสและอังกฤษเลยจับมือกันประกาศว่า เราจะสร้างเครื่องบินพาณิชย์ที่บินเร็วกว่าเสียง โจทย์คือต้องบินจากยุโรปไปอเมริกาให้ได้ภายใน 3 ชั่วโมงครึ่ง จากปกติ 8 ชั่วโมง นั่นหมายความว่ามันต้องบินด้วยความเร็ว 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเร็วกว่าลูกกระสุนปืนไรเฟิลนะครับ การจะทำให้เครื่องบินลำใหญ่ๆ บรรทุกผู้โดยสาร 100 คน บินเร็วขนาดนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ปัญหาแรกที่วิศวกรเจอคือ นักบินมองไม่เห็นถนน concorde เป็นเครื่องบินปีกสามเหลี่ยมหรือ delta wing ซึ่งธรรมชาติของปีกแบบนี้ เวลาจะร่อนลงจอด เครื่องบินต้องเชิดหัวขึ้นสูงมาก เหมือนนกอินทรีกำลังโฉบเหยื่อ องศาการเชิดหัวที่สูงขนาดนั้นทำให้จมูกเครื่องบินที่ยาวแหลมบังวิสัยทัศน์ของนักบินจนมิดเลยครับ มองไม่เห็นรันเวย์เลย วิศวกรเลยแก้ปัญหาด้วยวิธีที่บ้าบินมากครับ ถ้าจมูกมันบังก็หักจมูกมันลงมาสิ concorde จึงมีกลไกไฮดรอลิกพิเศษที่สามารถพับส่วนจมูกและกระจกกันลม ลงมา 12.5 องศา เพื่อให้นักบินมองเห็นพื้นตอนลงจอด และพับกลับขึ้นไปให้ลู่ลมเหมือนเข็มตอนบินด้วยความเร็วสูง กลายเป็นเอกลักษณ์ที่สง่างามที่สุดของ concorde ที่เหมือนนกกำลังก้มหัวทักทาย ปัญหาต่อมาคือความร้อนครับ เมื่อบินด้วยความเร็วแม็ก2อากาศที่เสียดสีกับตัวเครื่องจะสร้างความร้อนสูงกว่า 100 องศาเซลเซียสที่ส่วนหัว ร้อนขนาดไหน ร้อนขนาดที่คุณสามารถทอดไข่บนกระจกหน้าต่างได้เลยครับ ความร้อนนี้ทำให้โลหะของตัวเครื่องขยายตัวครับ เชื่อไหมครับว่าระหว่างบิน concorde จะยืดออกยาวขึ้นประมาณ 6-12 นิ้ว มีเรื่องเล่าคลาสสิกว่า วิศวกรการบินคนหนึ่งเผลอวางหมวกไว้ตรงช่องว่างระหว่างแผงควบคุมกับผนังตอนเครื่องจอดอยู่ พอเครื่องบินขึ้นและทำความเร็วสูงสุด ตัวเครื่องยืดออก ช่องว่างนั้นก็ขยายกว้างขึ้น หมวกก็ตกลงไป แต่พอเครื่องลดความเร็วและลงจอด ตัวเครื่องหดกลับมาที่เดิม บีบหมวกใบนั้นจนแบนแต๊ดๆเลย นี่คือสาเหตุที่สีทาภายนอกของ concorde ต้องเป็นสีขาวพิเศษที่ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเท่านั้น ห้ามทาสีอื่นเด็ดขาด แล้วประสบการณ์ของผู้โดยสารล่ะครับ concorde ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ตั๋วใบหนึ่งราคาเป็นหมื่นดอลลาร์ หลายแสนบาท คนที่นั่งคือดาราฮอลลีวูด นักธุรกิจพันล้าน หรือเชื้อพระวงศ์ ภายในห้องโดยสาร แคบครับ แคบกว่ารถเมล์ซะอีก เก้าอี้ก็นั่งไม่ค่อยสบาย แต่สิ่งที่ทดแทนคือแชมเปญราคาแพงที่เสิร์ฟไม่อั้น อาหารระดับมิชลินสตาร์และวิวที่หาดูที่ไหนไม่ได้ concorde บินที่ความสูง 60,000 ฟุตครับ สูงกว่าเครื่องบินปกติเกือบ 2 เท่า ที่ความสูงนั้น ท้องฟ้าจะเป็นสีม่วงเข้มเกือบดำ แม้จะเป็นเวลากลางวัน และคุณสามารถมองเห็นส่วนโค้งของโลกได้ด้วยตาเปล่าผ่านกระจกหน้าต่างบานเล็กๆ มันคือการจิบแชมเปญอยู่ที่ขอบอวกาศครับ แต่ถึงจะสุดยอดแค่ไหน concorde ก็มีจุดตายที่ทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือเสียง sonic boom ครับ เมื่อเครื่องบินบินเร็วกว่าเสียง มันจะสร้างคลื่นกระแทกที่เสียงดังเหมือนระเบิดลงตูมใหญ่ เสียงนี้ดังพอที่จะทำให้กระจกบ้านแตก สัญญาณการขโมยรถทำงาน และทำให้วัวควายตกใจจนไม่กินหญ้า ทำให้ concorde ถูกแบนห้ามบินความเร็วเหนือเสียงผ่านแผ่นดินของประเทศต่างๆ มันทำความเร็วได้เฉพาะตอนบินอยู่กลางมหาสมุทรเท่านั้นทำให้เส้นทางบินถูกจำกัดแค่นิวยอร์ก ลอนดอน หรือปารีสเท่านั้น ไม่สามารถบินไปทั่วโลกได้อย่างที่ฝันไว้ บวกกับค่าน้ำมันที่ซดฮวบฮวบ concorde จึงเป็นเครื่องบินที่ขาดทุนมาตลอด แต่สายการบินต้องยอมบินเพื่อรักษาภาพลักษณ์หรือ Prestige แม้จะขาดทุน แต่ concorde ก็ภูมิใจเสมอมาว่า เราคือเครื่องบินที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงเลยตลอด 20 กว่าปี จนกระทั่งวันที่ 25 กรกฎาคมปี 2000 วันที่จุดจบเริ่มต้นขึ้น ที่สนามบินชาลส์เดอโกลกรุงปารีส เที่ยวบิน Air France 4590 กำลังเร่งเครื่องเพื่อบินไปนิวยอร์ก แต่นาทีนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าเครื่องบิน DC-10 ของสายการบิน Continental ที่เพิ่งบินขึ้นไปก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที ได้ทำชิ้นส่วนโลหะชิ้นเล็กๆ หลุดร่วงไว้บนรันเวย์ มันเป็นแค่แผ่นไทเทเนียมยาว 43 เซนติเมตร ชิ้นเล็กนิดเดียวครับ แต่เมื่อล้อของ concorde วิ่งมาเหยียบมันด้วยความเร็วสูง ยางล้อระเบิดทันทีครับ เศษยางขนาดใหญ่น้ำหนัก 4 กิโลกรัม ถูกเหวี่ยงด้วยความแรงเหมือนกระสุนปืน พุ่งกระแทกเข้าที่ใต้ปีก แรงกระแทกทำให้ถังน้ำมันแตก น้ำมันลูกออกมา เจอกับสายไฟ และเกิดประกายไฟ ไฟลุกท่วมปีกซ้ายทันทีในขณะที่เครื่องกำลังลอยตัวขึ้น นักบินพยายามประคองเครื่องอย่างสุดความสามารถ แต่เครื่องยนต์เสียหายหนักเกินไป concorde ลำยักษ์ร่วงหล่นกระแทกโรงแรมในเมืองโกเนสฆ่าชีวิตคนบนเครื่อง 109 คน และคนบนพื้นอีก 4 คน นั่นคือครั้งแรกและครั้งเดียวที่ราชินีแห่งท้องฟ้าตกลงมาสู่พื้นดินครับ หลังจากเหตุการณ์นั้น concorde ถูกสั่งสงับการบินเพื่อปรับปรุง แต่โลกก็ได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เหตุการณ์ 9/11 ทำให้คนกลัวการบิน ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น และมนต์ขลังของ concorde ได้หายไปพร้อมกับเที่ยวบิน 4590 ในที่สุดวันที่ 24 ตุลาคม 2003 เที่ยวบินสุดท้ายของ concorde ก็ลงจอด ปิดฉากยุคสมัยแห่งความเร็วเหนือเสียง ทุกวันนี้ถ้าคุณบินไปลอนดอน คุณต้องนั่งเครื่องบิน 7-8 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ เราย้อนกลับมาสู่ยุคที่ช้าลง แต่ concorde ยังคงเป็นตำนานที่เตือนใจเราว่า ครั้งหนึ่ง มนุษย์เคยกล้าหาญพอที่จะสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริง และถึงมันจะจากไปแล้ว แต่ engineer ทั่วโลกก็ยังไม่ล้มเลิกความฝันครับ ตอนนี้มีบริษัทอย่าง Boom Supersonic หรือ NASA กำลังซุ่มพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ ที่จะเงียบกว่า ประหยัดกว่า และปลอดภัยกว่า เพื่อพาเรากลับไปสู่ยุค supersonic อีกครั้งครับ แล้วคุณล่ะครับ ถ้ามีโอกาสคุณจะกล้านั่งเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงไหมครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบสารคดีเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องรู้ไว้ไม่งงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ